รุก Channel สู้ด้วยกล สู้ด้วยใจนักกีฬา ใช้ปัญญาเป็นกำลังคาดหวังผล ม้าเรือโคนเม็ดเบี้ยผูกแยบยล ชวนทุกคนล้อมวงโขกหมากรุกไทย สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับต้อนรับเข้าสู่รุก Channel นำบันทึกหมากของ AI มาฝาก FC ของ AI กันเช่นเคย หมากขาวเป็น AI ครับหมากแดงเป็นผู้เล่น PlayOK เพื่อเป็นการไม่เสียครับไปศึกษาแต้มบุกของ AI ใน EP นี้พร้อมกันเลยครับทุกท่าน ดูว่าจะสู้กันได้ดุเดือดแค่ไหนครับ คู่นี้ จะใช้รูปไหนมาสู้กัน จังหวะนี้ขึ้นริมเลย เอ๊ะจะมาทรงไหนครับเนี่ย เดี๋ยวเรามาดู จังหวะนี้ขึ้นเบี้ยตัวนี้ครับ อ่ะไม่ไว้ใจครับ ขอถีบสกัดมาก่อนแล้วกัน AI โอ้โห ขึ้นเป็นอุปการขวาครับสำหรับหมากสีแดง มาดูว่าจะต้านทาน AI ไหวไหม มา AI จะใช้ม้าเทียมนะครับ จังหวะนี้ ดูว่าจะถูกไหมนะ หรือจะเป็นอุปการซ้ายครับ ยังเดาใจ AI ไม่ออกจริงๆ จังหวะนี้เข้ารูป ม้าเทียมมาตรฐานมาสู้เลยมา เดี๋ยวมาดูเทคนิคการบุกด้วยม้าเทียมมาตรฐานของ AI กัน จังหวะนี้ซูมเม็ดไปก่อน น่าจะเจอศึกหนักซะแล้วสำหรับ AI ไม่หวั่นครับผม ขึ้นเสียสีเบี้ยบุกขึ้นไป โอ้โห อุปการขวาก็เหมือนจะมีพิรุธซะแล้วสำหรับหมากสีแดงครับ จ่อฟาดลุก AI อยู่ครับผม AI จะรู้ทันหรือเปล่าครับ แผนการของผู้เล่น PlayOK จังหวะนี้ AI ไม่สนใจปีกซ้ายครับผม โอ้โห มาขยี้ปีกขวา ลบครับ ไม่ไว้ใจเดือ AI จังหวะนี้ขึ้นไป3 เอาละเริ่มที่จะมีแผลครับสำหรับ ปีกขวา ซัดเข้ามา จังหวะนี้ทำไง AI ก็กินตัดทำลายโครงสร้างเบี้ยไป เอาละเริ่มหลุดครับทุกคนสำหรับ กำแพงที่ปีกขวา อ่ะโดนไปอีกโอ้โห ไปไงมาไงครับเนี่ยเรือ AI แต้มนี้ ทำท่าจะมาซ่ากับผู้เล่น POK ซะแล้วครับเนี่ย โดนกระตุกหนวดเสือซะแล้วสำหรับผู้เล่น POK เอาครับขุนอยู่ไม่ดีด้วยครับผมโอ้โห AI ก็ บวกเรือไปอีกลำหนึ่ง เรือลำเดียวก็ หนักพอแรงแล้วครับผมเจอไป2ลำ ไม่ไหวครับต้องเปลี่ยนแผนกลางคันสำหรับผู้เล่น POK AI ไม่สนครับผมฟาดลุกไปทีหนึ่งก่อนแล้วกัน อ่ะใช้ม้าบัง ต่อโคนโอ้โหขยโยกม้าขึ้นไป สร้างทางม้าจังหวะนี้ทำไงดีครับ อ่ะก็ยัง นิ่งเฉยครับผมเดินเรือมาป้องกันไว้ก่อนแล้วกัน จังหวะนี้ AI โดดม้ามาจับอีกโอ้โหเอาละโคนจังหวะนี้เริ่มขาสั่นครับทุกคน โดนไป3ปาก3รุม1ทำไงดีเนี่ยอ่ะ เรียกเรือมาช่วย เอาไหม AI จัดไปแอดจังหวะนี้โอ้โหเอาละครับ เริ่มบันเทิงแล้วช็อตนี้ กิน แล้วก็ โดนแต้มนี้เข้าไปโอ้โหคิดกี่ชั้นครับเนี่ย AI เบี้ยกลายเป็นจุดอ่อนครับช็อตนี้ มีปัญหาจริงๆครับสำหรับโครงสร้าง น่าศึกษามากครับทุกคนอ่ะ ทำแล้วก็ทำครับทำอะไรไม่ได้แล้วครับผมตอนนี้อ่ะเดินม้ามาช่วยก่อน AI ก็ฟาดม้าเข้าไป เพี้ยเขาให้ ผู้เล่น POK ตัดสินใจเดินม้ามาไล่เรือครับผมอ่ะจะกลับดีๆหรือจะกลับด้วยน้ำตา AI บอกว่าอ้าวงั้นกลับด้วยน้ำตาแล้วกันผม แต่ไม่ใช่น้ำตา AI นะครับเป็นน้ำตาผู้เล่น POK จังหวะนี้ล็อกม้าไว้เลยครับผมโอ้โห สุดยอดจริงๆครับดูครับเนี่ยทางเมืองทางม้าเดินขึ้นมาได้แบบสะดวกมากเลยครับ จังหวะนี้ AI เปิดแต้มนี้ครับผม ต่อมาครับผมโอ้โห ร้ายจริงๆครับ AI นี่จะเอาลุกจนครับทุกคน ทำไงดีเนี่ยผู้เล่น POK เป็นเราเจอช็อตนี้ก็หัวร้อนเหมือนกันครับเนี่ย จังหวะนี้อ่ะไม่กินครับผม จังหวะนี้เดินเรือมาตำแหน่งนี้ น่าจะต้านทานไม่อยู่ครับสำหรับโครงสร้างตั้งรับของหมากสีแดงครับ AI บุกจัดจริงๆถ้าเราเป็น AI จังหวะนี้ทำไงดีครับเนี่ยทุกท่าน AI ก็ทำลายโครงสร้างครับอ่ะจังหวะนี้ลุกไปทีหนึ่ง หลบครับโอ้โหเลือกหลบจังหวะนี้ นะ ดู AI ทำไงน่าจะต้องมอบตัวครับเนี่ยช็อตนี้ ก็น่าจะติดรุกจนครับสำหรับขุนแดงครับผมไปไหนติดติดด้านหลังโดนเรือขังครับผมโอ้โหด้านหน้าก็โดนม้าครับจับม้า ฟาดทำรุกจนขุนแดงไปตำแหน่งนี้อย่างสุดยอดอีกหนึ่งกระดานครับเนี่ย โอ้โหเข้ารูปรุกจนจนได้ครับติดหมดเลยครับผมซ้ายขวาหน้าหลังนะสมบูรณ์แบบครับใน EP นี้ครับ ก็น่าศึกษามากเลยครับสำหรับโครงสร้างในการต่อตัวบุกของ AI นะครับเชื่อว่าทุกท่านที่เข้ามารับชมเนี่ยจะได้ทั้งความบันเทิงความรู้แล้วก็แรงบันดาลใจในการเล่นหมากรุกไทยนะครับต้องขอขอบคุณผู้เล่น PlayOK ทุกท่านครับและขอขอบคุณผู้พัฒนาโปรแกรม AI ครับที่เล่นหมากรุกในกระดานนี้ได้อย่างสนุกแล้วก็น่าศึกษามากเลยครับ ถ้าทุกท่านชอบก็เหมือนเดิมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ขอให้ทุกท่านมีความสุขและความสนุกในการเล่นหมากรุกไทยนะครับเจอกันในคลิปต่อไปครับทุกท่าน